สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายชาวราศีกุมภ์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ และตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ชาวกุมในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะมีการติดต่อพูดคุยหรือว่ามีการประสานงานร่วมมือกับผู้อื่นมากขึ้นนะครับเนี่ย ซึ่งมันก็จะเป็นการพลิกฟื้นหรือฟื้นอะไรเก่าๆกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอะหรือเป็นการปรับปรุงแก้ไขปัญหาบางอย่างให้มันดีขึ้นก็ได้นะครับ โดยอาจจะต้องทำงานเป็นทีม ไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้สักเท่าไหร่นะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณก็เคยปล่อยตัวปล่อยใจเป็นอิสระ ไม่ต้องไปผูกติดหรือว่ารับผิดชอบกับอะไรเหล่านี้มากเกินไปนักนะ โดยอาจจะปล่อยให้บริวารของคุณน่ะได้ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองมาตลอดนะ แต่ตอนนี้ มันจะเริ่มมีสัญญาณของปัญหาความติดขัดบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องตื่นตัวในการลุกมาดูแลจัดการกับมันได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งไพ่ก็แนะนำว่าคุณน่ะควรจะให้ความสำคัญกับการรักษาความมั่นคง แล้วก็ผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้อย่างดีที่สุดนะครับ คุณก็เลยต้องเร่งรีบลุกมาจัดการทำสิ่งต่างๆ อย่างที่อ่านไพ่ไปในตอนต้นนี้นะ แล้วก็ยังดีตรงที่ว่าการรีบลุกมาทำอะไรก่อนที่ปัญหาจะใหญ่โตบานปลายไปเนี่ย มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นง่ายขึ้น แถมบริวารของคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีปัญหา และก็พร้อมที่จะมีความร่วมมือร่วมใจกัน ด้วยบรรยากาศความอบอุ่นและก็มั่นคงที่ดีกันอยู่นะครับ คุณจึงสามารถผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆไปได้อย่างมีความสุข แล้วก็สามารถดูแลสิ่งต่างๆในชีวิตที่มีอยู่เอาไว้ได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ในมุมมองความรักเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าจะมีการ return ได้หวนคืนกลับมาติดต่อพูดคุยกันด้วยนะครับ อืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่เรื่องการงานเนี่ยมันก็มีพลังงานของการลุกมาทุ่มเทจัดการกับสิ่งต่างๆ โดยมีคนแวดล้อมรอบข้างที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งมันก็มีจุดสังเกตตรงที่ว่าคุณน่ะอาจจะเคยพักผ่อนหรือว่าเคยวางมือกับสิ่งที่ทำลงไปในก่อนหน้านี้นะครับ จนมันเกิดปัญหาบางอย่างทางการงาน ที่คุณต้องมีความคิดเครียดกังวล และลุกมาแก้ไขจัดการกับมันอยู่ในตอนนี้นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามอ่ะแต่คุณก็ยังมีคนที่พร้อมจะให้การสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีอยู่นะครับเนี่ย ทีนี้มาดูอะไรกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าตัวคุณน่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความโชคดี มีสิ่งดีๆในเรื่องการงานกับตัวเองอยู่แล้วนะครับเนี่ยพอเกิดปัญหาอะไรอ่ะคุณก็จะรับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเต็มที่อยู่นะ ดังนั้นคุณก็ควรจะรู้สึกขอบคุณกับเขาเหล่านั้น แล้วก็ตอบแทนสิ่งดีๆให้กับเขาเหล่านั้นบ้างนะครับ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่การเงินเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณน่ะอาจจะเคยพบเจออุปสรรคปัญหาแล้วก็เจอความผิดหวังในเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้นะครับและคุณก็จมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นมานานแล้วอ่ะไพ่เขาแนะนำนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ลุกมาเดินหน้าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในเรื่องการเงินของคุณได้แล้วนะครับโดยต้องเข้าหาผู้คนไปติดต่อพูดคุยเจรจากันให้มากขึ้นน่ะในการลุกมาทำสิ่งใหม่ๆในเป้าหมายทางการเงินของคุณได้แล้วนะ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่เป็นเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วอ่ะที่คุณจะลุกมาแสดงออกแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายจริงๆในเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้นะครับเพราะมันเป็นจังหวะที่ดีมากเลยอ่ะที่คุณจะได้การช่วยเหลือส่งเสริมจากคนรอบข้างรอบตัวของคุณนะที่จะทำให้คุณสามารถบรรลุได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้นะครับอืมทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ชาวกุมที่มีคนรักคู่ครองหรือว่ามีคนคบหาดูใจกันแล้วเนี่ยดูคุณก็มีความเด็ดขาดในตัวเองอยู่นะที่พอมองเห็นปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็จะลุกมาเดินหน้าพูดคุยแล้วก็มาหาทางออกหาทางแก้ไขกับเรื่องความรักกับคู่ของคุณเลยอ่ะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณก็คงจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาเฝ้าไตร่ตรองมองถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้อยู่นะครับจนกระทั่งมันเกิดคำตอบบางอย่างอ่ะที่มาบอกว่าตัวคุณเนี่ยควรจะทำยังไงต่อไปกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่เป็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดกลัวไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือว่าตัดสินใจอะไรในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เอาแต่หนีปัญหาไปอยู่เงียบๆกับตัวเองอ่ะถึงจะรู้ดีแก่ใจว่ามันควรจะทำยังไงเนี่ยแต่คุณก็ไม่ทำจริงๆสักทีอ่ะเนี่ยก็เป็นการมายืนยันนะครับว่ามาถึงเวลาแล้วอ่ะที่คุณจะต้องมาตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าพูดคุยหาทางออกในปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้วนะครับในเรื่องความรักหรือสิ่งที่คุณไม่ชอบใจเหล่านั้นน่ะ อืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ย ดูก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าคุณจะพบเจอผู้คนมากมายในชีวิตมากขึ้นนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานที่ทำร่วมกันแต่เนี่ยพอเป็นความรักที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหรือพบเจอผู้คนมากมายไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนสองคนนะมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาความคิดมากกังวลกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับว่าคุณอ่ะ ไม่ควรจะไปคิดเครียดกังวลแล้วก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกในความรักที่เกิดขึ้นในใจตรงนี้ไปนะเนี่ยหากคุณจะรักชอบใครหรือไม่ชอบใครอ่ะคุณก็ควรจะมีการพูดคุยเปิดเผยถึงความรู้สึกของคุณตรงนี้ออกไปเลยดีกว่านะครับหากเก็บเงียบเก็บซ่อนมันเอาไว้อ่ะมันก็คงยากนะที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักของคุณได้นะครับ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ยโดยพื้นฐานคุณก็มีร่างกายที่แข็งแรงดีไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงมากนักนะ แต่ถ้าจะมีการเจ็บป่วยล้มป่วยขึ้นมาขอเพียงแค่คุณเก็บตัวพักผ่อนรักษาตัวเองให้ดีเนี่ยคุณก็จะสามารถฟื้นฟูหายจากอาการเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ อืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกุมนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ